จะพามาดูพริกขี้หนู พริกขี้หนูที่เราปลูกไว้มีประมาณ สามสี่ ต้นค่ะในสวน อันนี้ปลูกไว้กินเองในครัวเรือนนะคะ ไม่ได้ปลูกขาย ดกมาก โอ้โห สวยดกค่ะ ไม่เป็นโรคเลยค่ะ ภูมิใจที่สุดเลย มันเป็นความภูมิใจของคนปลูก นี่แหละค่ะ ดูสิคะ สวยมาก ดกมากเลยจริงๆ เป็นพริกขี้หนูสวน มีความเผ็ดร้อนและก็หอมค่ะ ปลูกไว้หลังบ้านใกล้ๆ เก็บกินเนี่ย ใกล้ๆครัวเนี่ย สวยมากจริงๆเลยค่ะ เอาไปตำน้ำพริกกะปิ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ทำอะไรก็อร่อยค่ะ เพราะว่ารสชาติของพริกขี้หนูสวนขึ้นชื่อความเผ็ดหอมค่ะ ปลูกไว้ประมาณ สามสี่ ต้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอีก อีกต้นหนึ่งที่หน้าบ้านก็ดกเหมือนกันค่ะ มาดูต้นที่หน้าบ้าน ต้นที่หน้าบ้านนี่จะสูงมากเลยค่ะ ต้นสูงจนท่วมหัวเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าป้าดาวเป็นคนเตี้ยก็ได้ <laughs> มาดูต้นนี้ค่ะ ดูสิคะ ต้นพริกขี้หนูสวน แล้วก็ดกมากด้วย ยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุกเยอะ เพิ่งจะเริ่มสุกค่ะ เห็นไหมคะ มันจะแดดส่องหน่อย สวยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ซูมเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ ดูสิคะ ดกมากเลยทีเดียว โห ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ สวยมาก แล้วก็พริกต้นนี้ไม่เป็นโรคเลยค่ะ ปกติแล้วจะเป็น จะเป็นโรคอะไรล่ะ เป็นโรคเพลี้ย เป็นโรคใบ ใบหงิกใบงอค่ะ อันนี้ก็ใบหงิกใบงออยู่แต่ว่าไม่มีเพลี้ยค่ะ แล้วก็ดกมากด้วยค่ะ สวยมาก โอ้โห ใครจะมาเก็บไปกินช่วยเนี่ย เยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปดูพริกขี้หนูอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ จะออกลูกขาวๆ พามาดูอีก สองสาม ต้นที่อยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นพริกขี้หนูออกจะสีขาวค่ะ คนอีสานเขาจะเรียกพริกอะไรล่ะ พริกโพนเนาะ บ้านข่อยเอิ้นพริกโพนพี่น้อง ดูสิคะ แล้วก็ดกมากด้วย ในสวนมีประมาณ สามสี่ ต้นค่ะที่ปลูกไว้ แล้วก็กินไม่ทันค่ะ กินไม่ทันทำกับข้าวไม่ค่อยได้ทำกับข้าวด้วยค่ะ ถ้ากินไม่ทันก็จะแบ่งเพื่อนบ้านไปกินค่ะ แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เพื่อนบ้านก็จะมีพริกกิน เขาก็ปฏิเสธจะไม่เอาบอกว่ามีอยู่มีอยู่ ดูสิคะเสียดายมากเลยถ้ากินไม่ทัน บางทีมันก็ร่วงทิ้งค่ะ สุกแล้วก็ร่วงทิ้ง พอร่วงทิ้งแล้วมันก็จะเกิดต้นใหม่เป็นต้นเล็กๆขึ้นมาให้เรากินอีกค่ะ นี่ค่ะ เราปลูกแค่ครั้งเดียวค่ะ ดูสวยความสวยงามของพริก มันก็อดภูมิใจไม่ได้เนาะ เป็นความภูมิใจของคนปลูกค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วมันก็ชื่นใจ บางทีเราก็กินไม่ทันหรอก แต่ละ แต่ว่าเราก็ต้องปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ดู <laughs> ส่วนมากจะปลูกไว้ดูมากกว่าค่ะ ดูสิคะสวยมากเลยจริงๆ